ကောင်းကောင်းနေနော် อยู่ดีๆนะ อยู่ดีๆนะ อยอูไม่เอยูดออีดีดออีดีนออะนะ อยู่ดีๆนะကောင်းကောင်းနေနော် ပြီးတော့မယ် จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว จออาจะ ซอลอเอจอเสร็จ ลอแอวอไม่ถูกแล้ว จะเสร็จแล้ว ပြီးတော့မယ် ခဏစောင့်နော် รอสักครู่นะ รอสักครู่นะ รออรอ ซออะกอซะ คอรออูไม่ครู นออานะ รอสักครู่นะ ခဏစောင့်နော် ဘာမှမဖြစ်ဘူး ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มอไอไม่ไม่ บอเอนอเป็น รอไอไร ไม่เป็นไร ဘာမှမဖြစ်ဘူး မပြီးသေးဘူး ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ ยออะงอยัง มอไอไม่ไม่ ซอรอเอ จอเสร็จ ยังไม่เสร็จမပြီးသေးဘူး ခဏစောင့်နော် รอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะ ခဏစောင့်နော် รออรอ บอแอบอแบบ นออุงอหนึ่ง นออานะ รอแป๊บหนึ่งนะ ခဏစောင့်နော်။